สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับพ่อพี่น้องครับ ตอนนี้บรรยากาศช่วงดึกๆนะครับตอนนี้ก็ได้ ถ้า วงในเพิ่นโทรเข้ามาอยู่เดึกๆดื่นๆก็ได้ เพิ่นโทรมาจากประเทศนอกครับพ่อพี่น้องเพิ่น อาจจะโทรมาให้เลขให้เบอร์ ตอนนี้ก็กำลังรอเพิ่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสายในโทรเขากิ้งก้างเข้ามาก็สิเฝ้าถ่ายทำคลิปวิดีโอ ให้พ่อพี่น้องได้รับชมกัน นะครับเดี๋ยวจะได้นำเสนอตัวเลขแต่ว่าสำหรับสายในสายนี้นี่ถือว่าที่เด็ดมากๆครับ พ่อพี่น้องครับ
อุ้ยอุ้ยอีหยังหั่นน่ะ
นี่ยังไง
เห็นไหมอยู่กลางหนทางน่ะแหม
ใช่ละ
โตอีหยังน่ะ
ใช่
คือเต่าแท้
เอ้ามันแม่นเต่าบ่
ไม่รู้เลยย่างไปเบิ่ง
อ๋อมันเต่ามาให้โชคบ่หุ้ยเต่ายังค่อยมาอยู่สิมึงเนาะ
แม่นบ่เต่าหรือหรือกระโปะ
เออ ไปเบิ่งดู เฮ้ย
หรือกระโปะบักพร้าว อุ้ยเต่าอีหลี
อุ้ยเต่าโอ้ยเต่าอีหลีเต่าแม่งเลยนี่
อู้สั่นหัวขึ้นเลย
โอ้เต่าอีหลีอ่ะเต่าแม่งเลยครับพ่อพี่น้องครับเอาเบิ่งดู
แม่นบ่
โอ
เอ้า
้
ฟ้ารถบ่เหยียบบ่
เต่าอีหลีพ่อพี่น้องครับ โอ้บาดบาดนี้สิบ่แม่นได้วงในดอกพ่อพี่น้องบ่แม่นถ่าวงในก็สิเอาเลขน้ำเต่านี่ล่ะบาดนี้
เอาแป้งเอาแป้งมาทา
เอาแป้งมาทาเอาแป้งมาทาไป
เอาแป้งมาทา
อืม
แป้ง
เอา เดี๋ยวครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยว ใจบุญเอาแป้งมาทาก่อนโอ้ยก็เป็นแต่เดียวโตนซาดจ้ะปีกทั้งคางอันนั้นเบิดครับพ่อพี่น้องเบิ่งนะ โอ้สิได้เอาไปปล่อยใส่เนาะบาดนี้นะ นี่ครับ โอ้ยเห็นหงบ่ล่ะฮะ จะเรียกโตนซาดแต่บาดนี้ นู่นๆครับ ปีกด้านล่างนี่มุนเบิด เอียงอันนั้นมันบ่เอียงมัน เอียง กัดมันบ่นี่เห็นบ่ครับริมริม เดี๋ยวเดี๋ยวทาแป้งครับพ่อพี่น้องครับทาเอาแป้งมาทาร่องมึง อาเทียได้โชคได้ใช่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพื่อนกับว่ามันเตานี่ตัวหาเรียกน้ำเตานี่ตัวตะเกา
แค่ท่าท่าตรงใดนี่
อ่ะทาเลยใส่หลังเลย
ข้างหลังเพิ่นนี่บ่
ใส่หลังเออใส่หลังก็ใส่ใส่หลายๆเพราะน้ำไหลขนาดนี้เออนั่นเห็นบ่
อืมเพิ่นไต่มาจากไหนวะ
หืม อย่างแล้วก็ดีไตมาทั่วที่มันตัวของเตาเนาะ
กลางดึก รูปเลยบ่
รูปเลย
อืม
รูปเลยรูปก็จะเห็นเป็นเลขรูปรูปเลยอย่าไปใกล้ปากเลย
เป็นหยัง
เอาไปใกล้ปากคาบคาบฟ้าบ่ห้อง
อุ้ย
ฟ้าบ่ห้องบ่ออกดิ
อืม
ฟ้าบ่ห้องบ่บ่ค่ายนี่เอา
อุ้ย
รูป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  รูปอีกเอาท่าพี่
เปียกเปียก
พี่เออมันเปียกเนาะ
อืม อุ้ย
อื
ถือหัวเพิ่นแล้วพุ่น
ม เดี๋ยวก็บ่เป็นหยัง เพิ่นมาขอแป้งมาขอนั่นเพิ่นมาให้โชคให้ชัยตัวนี้
เอ้าอีหยังเพิ่นเนี่ย
ฮะ
อีหยังก็เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดจังซั่น
เป็นเกียรติอะไรอีปิง
ฮะ
อีปิง
บ่
ฮะ ฮะ
เอาอีกวะ เอาเห็นเป็นคือเลขแล้วนี่แหละ
ฮะ แม่นบ่
อืมคือเลขสามเนี่ย
ไหนล่ะ
ตาโนอ่ะ เนี่ยนี่
ไหน
อืม อืม
เอาเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งกันเด้อบาดนี้ เอฟ ซี เห็นเป็นเลขไดเนาะบาดนี้เนาะ อืม
อืมบ่บัง
อืม
คือสามคือสองไปจังซั่น
ตัวใดเนาะ เอาเบิ่งซอยกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เห็นเป็นตัวใดบาดนี้เอา
เจ๊เป็นแค่คนยางมาจะใส่เนาะ
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งมุมพี่กันจังหน่อยกันเนาะ เอาเบิ่งเบิ่งซอยกันครับพ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะบาดนี้แอดคือบ่รู้เรื่องรู้เล่าวจ้ะเนาะบาดนี้ เดี๋ยวเบิ่ง บ่เห็นเลขเลยพ่อแม่พี่น้องเอาใส่อีกดู
รถสิบล้อแห่งหลายให้อยู่รถบ่เหยียบ
ใส่อีกจังหน่อยนึง ว้าย คันมันเอาเอาพออันนี้รถเหยียบมุนปุ้ยนี่ก็โอ้ยตายแล้ว
เนาะเห็นต้น
อืมอืม พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันหลายแล้ว อืมเป่าออกดูบัน
เอาออก
อืมเป่าออกดูบัน เอา เป่าแห้ง อืม
เอาเลขเจ็ดบัดนี้
เห็นไป
เห็น
เห็นที่ใส่เลขเกียรติ
นี่เลย
เฮ้ย
คือกระดองเพิ่น
บ่
ค่ะ
อ๋อว่าไป หันหาหมองมันสิเป็นเลขเจ็ดกันผู้ขากันเลย
นี่ไหมอืมเจ็ดหรือหนึ่ง
ใช่
นี่
โอ้ยนี่นี่ตัวเลขอยู่นี้นี่ เลขอยู่นี้
บ่ ห้าบ่
ห้าสาม
ห้าเนาะเนาะห้าสามนี่นี่นี่ตัวนี้เป็นเลขห้านี่ตัวทางนี่เป็นสาม
อืมนี่
เอ้า มันอยู่ในอันนี้คือเห็น
นี่ เนี่ยสามสี่บ่ฮะ
นี่นี่
สามสี่เนาะ นี่ไหมสามนี่เห็นบ่
สามสี่สามห้าให้ เอฟ ซี ลองส่องเบิ่งเห็นตัวใด
อืมเห็นฮอดสามตัวตัวนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งบัด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกล้องให้พ่อพี่น้องเฮาเบิ่งคักๆกัน อาเทียได้โชคได้ใช้น้ำกันเออเนี่ย นี่นะครับครับผม
นี่เลขสาม
นี่ครับผมเห็นเป็นตัวใดครับผมเห็นเป็นสามสี่บ่เฮ้ยพ่อพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณามึงนะครับนี่ครับ สามสี่บ่เฮ้ยหยัง
สี่สามห้า
หืม
เนาะ เฮ้ยหัวเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นอยากบอกหลายเพิ่นอยากให้เห็นหลาย
อืม
นี่แต่ว่าสามห้านี่ชัดชัดนี่
สามสี่หรือสามห้าเฮ้ยผู้ใดเห็นเป็นตัวใดครับผม โอ้โหโพ
นี่เลขห้า
โพขึ้นมาเห็นเห็นเลย
ค่ะนี่เลขห้านี่เลขสามเนาะ
เอาโศกไผไม้มันไม้มันหมันมันเด้อพ่อพี่น้องครับ
โผล่หัวขึ้นมา
อืมมโนไผมโนมัน
เข้าท่าทางท้องเพิ่น
เออโชคลาภวาสนาไผมันเอาล่องเมืองครับพ่อพี่น้องครับเฮ้ยจะเฝ้าไปจะเฝ้าไป
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยหยุดจังก่อนจังก่อน
ให้ เอฟซี
กำลังเอาเลขให้เอฟซีเบิ่งเลขก่อนเออพญาเต่าเอ้ย
เบิ่งเลขก่อน
ให้ เอฟ ซี เบิ่งเลขก่อนจะเฝ้าไป
ทางมาเป็นทางอันท้องเพิ่นบ่อกเพิ่นบ่
นี่ก็เป็นเลขเลยดิล่ะนี่จังไหนอืม
แม่นบ่ มึงดูหัวเพิ่นออกมาเพิ่น
เดี๋ยวอย่าเฝ้าไปสิปล่อยอยู่
<laughs>
เอามาสั่นมาเอามาท่า ติ๊กเอาท่าเนาะท่าท่าชิดใจ
ขออกแน่
ชิดได้ไหลเออชิดได้ไหล เอารูปบันรูป
มันจะประกันบ่
บ่กล้าดอกรูปบ่ บ่กล้าดอก คันบ่เป่าบ่มีดิเหลียง เป่าดูบัน อืมเดี๋ยวได้บันเด้อ
อืม
เอาหามึงดูบัน อ้าวเห็นเป็นตัวใดครับ เอฟ ซี ครับอันนี้อันนี้คือ
อก
เห็นเลขหยังพ่อพี่น้องเห็นตัวใดกับมโนไผ่มโนมั่นเด้อโศกไผ่มานมั่นครับพ่อพี่น้องครับ ถือว่าพญาเต่ามันมาให้โชคให้ลาภ ยัดกะย่างออกมาว่ากำลังว่าสิภาคว่า สิภาคทา อันนั้นล่ะครับ
ภายในเมืองนอก
ทา ไอ้เลขรับสายเมืองนอกนั่นล่ะเพราะว่า เมืองนอกนะเวลานี้เนี่ยก็คือยังเวียนเพิ่น แต่ว่าตอนนี้อยู่นี่มันกำลังสิหกทุ่มแล้วครับพ่อพี่น้องครับ พอดีมาออกมาไม่เห็นเตาพอดีเป็นความบังเอิญครับพ่อพี่น้องก็เที่ยวได้โชคได้ชัยนำกันกับพินิจพิจารณาเบิ่ง เอามโนไผมโนมั่นครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพ่อพี่น้อง ให้ว่าตัวเลขที่เราเห็นก็ถือว่าเป็นการมโนละวันต่อไป แล้วแต่ไล่เตาที่เป็นจังไดวันต่อแต่ว่าที่จริงแล้ว อันนี้ก็โชคลาภวาสนาไผมั่นเนาะแอด เอามานำเสนอซื่อดอกเอาเอาหัวออกมาอย่างบัน
เรื่องวันวันหนึงนี่อ่าพญาคางคกอุทัยเทวีเข้าบ้านก็ยังเส้นหน่อยผ้ารวยเห็นเป็น
อืม อืม
แปดสามก็แปดเจ็ด
อะไรนี่ดู เป็นได
บัดนี้พญาเต่ารอบนี้
โอ้
นี่หนูเห็นเลขสาม
เอานี่เห็นแล้วป่านนี้
เลขสาม
นี่เห็นบ่นี่นี่เรียกนะมันบ่
หืม
เห็นแล้วเรียกนะเห็นบ่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ โอ้ยเห็นแล้วครับพ่อพี่น้องครับนี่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 
เลขห้าบ่
สามแล้วล่ะ
บ่
อืมอยู่อยู่อยู่ด้านบนกับสามอยู่ด้านล่างกับสามเห็นบ่บ่นี่
เออนี่นี่นี่เห็นแล้วนี่สามนี่นี่
อืมนี่ดิ
นี่ แม่น นี่นี่ตรงนี้
สามยังไรนี่นี่ เฮ้ย
คือยัง
สามยังสามห้าบ่
แม่นสามห้าคืออยู่หม่องกระดองเพิ่น ข้างหน้าเป็นคือสี่สามห้าสี่สามห้า
อืม สามเจ็ดเบอร์ เฮ้ยห้าบ่เบิ่งจังหนึ่งก็ได้นี่เด้อตำแหน่งเลขอยู่นี่เด้อครับพ่อพี่น้องครับ
อืม
ตำแหน่งเลขอยู่นี่
นี่นี่เลขสามชัดเลยนี่นี่
จิ้มนะจิ้มนะ ซูมเขาจักหน่อยให้เพิ่นเบิ่งนะ
นี่
เออน่ะจิ้มเข้าไปแตะแตะแตะตำแหน่งบ่ต้องซูมทั้งพี่
อืม
แตะแตะตำแหน่งเลขละ
นี่
บ่ให้มันเบลอเออนั่นล่ะ
ห้าได้บัดนี้ห้าสาม
เป็นหยังเด้อบัดนี้เอาเบิ่งเอาครับพ่อพี่น้องครับ
สามชัดมาก
โอ้โหสุดยอดเลยครับพ่อพี่น้องครับชัดเริ่มชัดเจนขึ้นทุกที่แล้ว เอาเพื่อที่ให้โชคให้ชัยอีหลีกะ นั่นเด้อบัดนี้ครับเบิ่งเอาเด้อครับพ่อพี่น้อง อืมผู้ใดเห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อครับแบ่งปันแนวทางกัน ถือว่ามโนผู้ใดมโนโชคผู้ใดมโนลาภก็แบ่งปันแนวทางมาครับ อ่าถือปิดก็อย่าว่ากันเด้อครับพ่อพี่น้องปัจจุบันแอดผ้ามาซองทั่วทีบแต่ผ้ามาซองเตาปัจจุบันมันเห็นนี่หลีเห็นตัวเลขอีหลี เออ
อยู่ซื่อๆมันก็ย่างขึ้นมาหนทางจ้ะ
เออ อยู่เชื่อผมกำลังภาคอยู่นึง เมียผันว่าเอ้าอีหยังหันคือคือเตาแต่ว่าสั่นก็เลยจับมาเบิ่งครับเห็นเลขอีหลีครับนี่
ยังว่า คือเต่ากับพ่อนคือกะกะกระโปกับฟองมันเพิ่นอยากออกบนหัวเพิ่นดู
อืมนี่นี่เด้อตัวเลขครับผม
อืม
นี่ตัวเลขครับผม เห็นเป็นตัวใดครับเบิ่งเอาเด้อครับผม
มันปิ่นเพิ่นกลับดูหัวเพิ่น
อืมเอาทางนี้เห็นแล้วเนาะ
แม่น
เอาถ่ายรูปไปเด้อ ถ่ายเด้อแชะ เทิงเทิง อ่าอ่ะบาดนี้เอาเปลี่ยนกลับครับเบิ่งทั้งพี่บาด
หัว เพิ่นอยากย่างแล้วเพิ่นอยากไปแล้ว
ทั้งพี่นี่นะครับตัวเลขบาดนี้ทั้งพี่ นี่ครับทั้งพี่ตัวเลขอยู่นี่เนาะ โอ้ยรูปตัวอะไรแห่งชัดบาดนี้ เนี่ยบาดนี้
เลขห้าคือเก่า
อืมเอาแป้งใส่หน่อยดูแป้งใส่นี่
สี่ สี่ห้าสาม
แป้งใส่ดูเลขเปลี่ยนมา
อืมอืม
อันว่าเปลี่ยนก็เอาเลยนะเนาะเนาะ
นี่นี่สี่ห้าสามนั่นเลขห้าแห่งชัด
มาเป่าด้วยมัน
โอ้ยมันเลขห้าตรงนี้
อืม
นี่
งามแท้
อันนี้อิหยังก็อีกำปิง
อืม
นี่เนาะ
อืมมันเห็นเป็นตัวใดบันรูปบาทสองคือเปลี่ยนสีน้ำมัน
เลขห้านี่
เออ อืมสามสามชัดเลย
แล้วนี่ดินี่ห้านี่สองนี่วะเนี่ยสองหรือสามนี่
จังหวะ
นี่นี่ตรงนี้เบิ่งรูปเทียที่สอง
อืมเดี๋ยวเด้อ
ห้า
อืมบัดนี้แห้งแก้งบัดเป็นเลขหยังบัด
ห้าสองสาม ตามที่หนูเห็นเนาะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใด
อืม อืม
พญาเต่า
อืม เอา เห็นเป็นตัวใดกับพี่นี้พิจารณาเอาครับพ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จี จบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้เด้อครับพ่อพี่น้องครับ ถือว่ามโนไผมโนมั่นในส่วนตัวเลขที่มโนเห็นอยู่น้ำเตาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ใส่วิจารณญาณในการรับชมทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังไดพ้อกันใหม่เด้อพ่อพี่น้องครับมื้ออื่นสิมีสาระดีๆด้านตัวเลขฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนื่อง